อนุภาคของธาตุอะตอมของธาตุนั้นประกอบไปด้วยโปรตอนนะ นิวตรอนนะ แล้วก็อิเล็กตรอนนะ โดยโปรตอนมีประจุบวกเด็กๆเน้นหน่อยนะจำประจุเขาให้ได้ นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือไม่มีประจุนั่นเอง ส่วนอิเล็กตรอนของเราเป็นไง อิเล็กตรอนของเราเป็นประจุลบนั่นเองอิเล็กตรอนของเราเป็นประจุลบ โดยนี่อิเล็กตรอนเป็นประจุลบค่ะ โดยโปรตอนแล้วก็นิวตรอนเขาจะอยู่ตรงกลางนี่ตรงกลางที่เราเรียกกันว่านิวเคลียสนี่ตรงกลางค่ะ แล้วอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนอยู่รอบๆค่ะ อยู่รอบๆเป็นระดับพลังงานตามแบบจำลองอะตอมของโบเนาะอ่ะต่อไปอนุภาคภายในอะตอมค่ะอะตอมยังไม่ใช่สิ่งที่เล็กที่สุดนะ แต่เป็นหน่วยย่อยเป็นหน่วยย่อยของธาตุประกอบด้วย 3 อนุภาค อนุภาคโปรตอนเราจะใช้แทนสัญลักษณ์ต่อไปนี้เลยนะ P บวกค่ะ โปรมาจากคำว่าP มาจากคำว่าโปรแหละโปรตอนตัว P แล้วก็ใส่ประจุบวกเข้าไปด้วยนิวตรอนค่ะนิวตรอนเราจะแทนด้วย N ธรรมดานะหรือ N 0ก็ได้ แล้วก็อิเล็กตรอนค่ะอิเล็กตรอนเราจะแทนด้วยตัว E แล้วก็ลบค่ะ แสดงออกถึงว่าเขามีประจุลบนะเขามีประจุบวกนะ แล้วเขาไม่มีประจุนะ ยกตัวอย่างค่ะ ตอนนี้ครูเอยกตัวอย่างอะตอมของคาร์บอนมาให้นี่คาร์บอนอะตอมค่ะ คาร์บอนอะตอมเด็กๆไปนับสีเขียวๆสีเขียวๆคืออิเล็กตรอนเนาะประจุลบค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 มีทั้งหมด 6 อิเล็กตรอนนี่มีทั้งหมด 6 อิเล็กตรอน ส่วนโปรตอนล่ะคะโปรตอนเขานับมาให้แล้วเท่ากับ 6 โปรตอน แล้วก็นิวตรอนล่ะคะเขานับมาให้เด็กๆแล้วค่ะ บางส่วนอาจจะซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะ มีทั้งหมด 6 นิวตรอนเช่นเดียวกัน นี่คืออะตอมของธาตุธาตุหนึ่ง มันจะประกอบไปด้วยนิวเคลียส นิวเคลียสมีโปรตอนที่มีประจุบวกกับนิวตรอนที่ไม่มีประจุค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยโคจรอยู่รอบๆดังนั้นนี่คือโครงสร้างของอะตอมที่เด็กๆต้องรู้ ดังนั้นถ้าต่างชนิดกันค่ะ เขาจะมีโปรตอนที่แตกต่างกันนี่ถ้าต่างชนิดกันเน้นตรงนี้นะ ถ้าต่างชนิดกันเขาจะมีโปรตอนที่ต่างกันธาตุชนิดเดียวกันล่ะคะ โปรตอนจะเท่ากันครูเอเขียนเพิ่มให้ว่า ถ้าเขาเป็นธาตุชนิดเดียวกันค่ะ นี่เดียวกันนะคะ โปรตอนคือ P บวกนะคะ เขาจะเท่ากันนั่นเอง แล้วเมื่อธาตุต่างชนิดกัน โปรตอนเขาก็ต่างกันด้วย ยกตัวอย่างค่ะ ตอนนี้คือแบบจำลองอะตอมของฮีเลียมเนาะ ตอนนี้โปรตอนเราแทนด้วยตัวดำทึบนะคะ แสดงว่าโปรตอนเขามีอยู่เท่าไหร่คะเนี่ย โปรตอนเขามีอยู่ทั้งหมด 2 โปรตอนนั่นเอง อะตอมของไนโตรเจนค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นั่นเองจากตรงนี้ค่ะ นี่จากตรงนี้นะ เราจะสรุปได้ว่าเนี่ยโปรตอนของฮีเลียมมีอยู่ 2 โปรตอน คาร์บอนคาร์บอนครูเอเพิ่มให้เมื่อกี้ที่เราดูนั่นแหละ คาร์บอนที่เพิ่มให้เมื่อกี้มีอยู่ 6 โปรตอนนะ มี 6 โปรตอน แล้วก็ไนโตรเจนมีอยู่ 7 โปรตอน แล้วก็อลูมิเนียมยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้เขาจะมีโปรตอนอยู่ 13 อะตอม แสดงว่าถ้าต่างชนิดกันเนี่ยโปรตอนเขาจะแตกต่างกัน โอเคไหมทีนี้ค่ะอะตอมถ้าเมื่อไหร่ที่อะตอมของหนูเนี่ยมันมีอนุภาคที่เป็นประจุบวก แล้วมันเท่ากันเลยกับอนุภาคไฟฟ้าที่เป็นประจุลบ นั่นคือประจุบวกค่ะ บวกเนี่ยเท่ากับลบนี่ประจุบวกเท่ากับประจุลบ หรือถ้าเราเขียนประจุบวกของเราคือโปรตอนไงและประจุลบของเราคืออิเล็กตรอนมันเท่ากัน ถ้าเขาเท่ากันเราจะเรียกมันว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ยกตัวอย่างตอนนี้ค่ะ นี่คือแบบจำลองอะตอมที่ให้มาสีดำๆตรงนี้คือประจุบวกค่ะ ประจุบวกหนูมีอยู่2อ่ะ แล้วก็นิวตรอนคือสีเปล่าๆสีขาวนะคะ แล้วก็สีเทาๆตรงนี้คืออิเล็กตรอนค่ะ อิเล็กตรอนหนูมี2 แสดงว่าตอนนี้หนูจะเห็นว่าโปรตอนหนูมีอยู่2โปรตอน อิเล็กตรอนมีอยู่2 แล้วก็นิวตรอนมีอยู่2 จะเห็นว่าโปรตอนเนี่ยคือประจุบวกค่ะ อิเล็กตรอนนี่คือประจุลบ ประจุบวกกับประจุลบหนูเท่ากัน แสดงว่าอะตอมของหนูเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้าเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเอง ดังนั้นเวลาจะสรุปว่าธาตุไหนเป็นกลางทางไฟฟ้าอะตอมไหนเป็นกลางทางไฟฟ้าเด็กๆต้องดูที่ประจุบวกกับประจุลบว่ามันเท่ากันไหม หรือดูที่โปรตอนกับอิเล็กตรอนค่ะ ว่าเขาเท่ากันไหมนั่นเองไปต่อค่ะ ไปต่อปกติธาตุใด ๆ ในโลกนี้เขาจะเป็นกลางทางไฟฟ้าแหละนะเป็นกลางทางไฟฟ้า แต่มีบางธาตุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าก็มีนะ ถ้าเขาเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ แสดงว่าประจุบวกกับประจุลบมันจะเท่ากัน ถ้าเท่ากันแสดงว่าขั้วบวกกับขั้วลบเอาจำนวนขั้วบวกกับจำนวนขั้วลบมาลบกัน หักล้างกัน มันจะเป็นศูนย์คือมันจะเป็นกลาง สมมุติตอนนี้มีขั้วบวกอยู่ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6บวกค่ะ แล้วมีลบค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ลบค่ะ 6 ลบกับ 6 บวก หนูก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ0พอดีเลย เพราะว่าโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนค่ะ เมื่อไหร่โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนก็แสดงว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ทีนี้ไปดูค่ะ บางตัวมันไม่เป็นกลางอ่ะ มันไม่เป็นกลางยกตัวอย่างเช่น เมื่อไหร่มีการจ่ายอิเล็กตรอนไป หรือเอาอิเล็กตรอนออกไปค่ะ เมื่อไหร่มีการเอาอิเล็กตรอนออกไปจากโปรตอนที่มีค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ อิเล็กตรอนจะเคยมี 6 ค่ะ เหลืออยู่ 1 2 3 4 5 เฮ้ย อิเล็กตรอนเหลือแค่ 5 อิเล็กตรอนค่ะ ทีนี้โปรตอนละจ๊ะ โปรตอนเรายังเหลือ 6 โปรตอนเหมือนเดิมเห็นไหมเหลือยัง 6 โปรตอนเหมือนเดิมเพราะว่าเราให้อิเล็กตรอนเขาออกไป เมื่อไหร่ที่เราให้อิเล็กตรอนออกไปแบบนี้แสดงว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนเราไม่เท่ากันแล้วดังนั้นบวกกับลบของเราไม่เท่ากันแล้วค่ะถ้าไม่เท่าแสดงว่าอะตอมเนี้ยไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะกับอะตอมที่มีการรับอิเล็กตรอนมาจากของเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6บวกค่ะหรือ6โปรตอน6โปรตอนแล้วกันนะ6โปรตอนค่ะ อิเล็กตรอนค่ะจะเคยมี6ค่ะ1 2 3 4 5 6รับมาเพิ่มอีก1ค่ะกลายเป็น7อิเล็กตรอน กลายเป็น7อิเล็กตรอนเฮ้ยโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็ไม่เท่ากันดังนั้นประจุบวกกับประจุลบของเราก็ไม่เท่ากันแสดงว่าอะตอมที่2แบบนี้ที่มีการรับอิเล็กตรอนมาก็ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าดังนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดการจ่ายอิเล็กตรอนแล้วก็การรับอิเล็กตรอนนั้นเขาจะทำให้อะตอมของเราไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองทีนี้การไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามันจะทำให้ธาตุของเราแสดงประจุอะไรมันจะแสดงประจุที่มีจำนวนมากกว่านั่นเองยกตัวอย่างเช่นสมมุติตรงนี้ครูเอให้เป็นธาตุ X นะครูเอให้เป็นธาตุ X ค่ะธาตุ X ตรงนี้มีใครมากกว่ากันมีบวกหรือมีลบมากกว่ามีบวกมากกว่าค่ะ
เวลาเขาจะแสดงประจุค่ะธาตุ X หรืออะตอมของธาตุ X เวลาเขาจะแสดงประจุเขาจะแสดงประจุที่มีประจุมากกว่านั่นเองตอนนี้แสดงว่าประจุบวกเนี่ยมากกว่าประจุลบดังนั้นเขาจะแสดงประจุด้านบนเป็นประจุบวกนั่นเองอะทีนี้มาดูฝั่งด้านนี้บ้างฝั่งด้านนี้คือมีการรับอิเล็กตรอนมารับอิเล็กตรอนมาทำให้อิเล็กตรอนมันมีค่ามากกว่าดังนั้นประจุลบมีค่ามากกว่าประจุบวกค่ะถ้าฝั่งนี้ครูเอให้เป็นธาตุ Y ค่ะธาตุ Y เขาจะแสดงประจุหรือไอออนที่เขาแสดงออกมาก็จะแสดงประจุที่มีค่ามากกว่าก็คือประจุลบนั่นเองโอเคนะเพิ่มเติมสัญลักษณ์ของธาตุให้กับเด็กๆค่ะสัญลักษณ์ของธาตุเวลาเด็กๆเขียนค่ะเด็กๆจะเขียนแสดงรายละเอียดของอนุภาคภายในของธาตุธาตุนั้นซึ่งเราจะเรียกมันว่าอนุภาคมูลฐานมันจะประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลักแต่จะมีองค์ประกอบที่4ด้วยนะถ้าธาตุนั้นไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะหมด3องค์ประกอบก่อนค่ะองค์ประกอบแรกเราจะเรียกมันว่าสัญลักษณ์ของธาตุสัญลักษณ์ของธาตุแต่ละธาตุเขาจะมีสัญลักษณ์ของตัวเองอย่างเช่นออกซิเจน ออกซิเจนค่ะก็จะมีสัญลักษณ์แทนด้วยตัว O ใหญ่ค่ะต่อไปค่ะโซเดียมแบบนี้หนูก็จะแทนด้วย N ใหญ่แล้วก็ A เล็กตัวที่2เราจะแทนด้วยตัวพิมพ์เล็กตัวแรกเราจะเริ่มต้นที่ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อไปไฮโดรเจนค่ะไฮโดรเจนแล้วก็จะแทนด้วยธาตุ H นี่แล้วก็ใครอีกล่ะนี่ฮีเลียมค่ะฮีเลียมเราจะแทนด้วย He สัญลักษณ์ของธาตุผ่านไปค่ะต่อไปค่ะองค์ประกอบต่อไปที่อยู่ในสัญลักษณ์ของธาตุจะประกอบไปด้วยเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมเริ่มต้นที่เลขอะตอมด้านล่างก่อนแล้วกันแต่ไม่จำเป็นนะว่าเลขมวลต้องเขียนข้างบนเลขอะตอมต้องเขียนข้างล่างเสมอไม่จำเป็นนะคะสามารถเขียนสลับที่กันได้เวลาเด็กๆจำเลขอะตอมค่ะเลขอะตอมเนี้ยเขาจะแทนด้วยจำนวนโปร ตอนนั่นเอง นั่นคือมีโปรตอนเท่าไหร่เลขอะตอมเราก็จะเขียนลงไปเท่านั้นเลยนะป้ายเลขอะตอมของธาตุเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ว่าเป็น Z เนาะจะแสดงจำนวนโปรตอนของธาตุค่ะโปรตอนมีเท่าไหร่นั้นเราก็จะเขียนลงไปแทนเลขอะตอมซึ่งโปรตอนของธาตุในโลกนี้มันจะไม่ซ้ำกันจำได้ไหมธาตุชนิดเดียวกันจะมีโปรตอนเหมือนกันแต่ถ้าธาตุต่างชนิดกันโปรตอนมันจะไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำกับธาตุอื่นนั่นเองแล้วเจ้าโปรตอนของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกชนิดของธาตุเมื่อมันไม่ซ้ำกันถ้ามีโปรตอนเท่ากับ1โปรตอนเท่ากับ1ก็มีแค่ธาตุเดียวคือไฮโดรเจนมีคนอื่นไม่ได้อะเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากไฮโดรเจนดังนั้นมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกชนิดของธาตุได้ด้วยแต่ละธาตุเขาจะมีเลขอะตอมเพียงแค่ค่าเดียวคือมีโปรตอนเพียงแค่ค่าเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นฮีเลียม He ฮีเลียมมีโปรตอนเท่ากับ2โปรตอนไม่มีใครเท่ากับ2โปรตอนเหมือนฮีเลียมค่ะมีแค่ฮีเลียม คาร์บอนมีทั้งหมด6โปรตอนอันนี้คือตัวอย่างค่ะทีนี้ถ้าสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเด็กๆน่าจะจำได้นะสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะโปรตอนเขาจะเท่ากันกับอิเล็กตรอนจำได้ป่ะนี่โปรตอนเขาคือเลขอะตอมถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนดังนั้นถ้าเรารู้ว่าธาตุนี่มันเป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนเรารู้แล้วอิเล็กตรอนเราก็ต้องรู้ค่ะเพราะเขาเท่ากันนั่นเองต่อไปค่ะไปส่วนที่2ค่ะส่วนที่2เป็นส่วนของเลขมวลจ้าส่วนที่2เป็นส่วนของเลขมวลเลขมวลบอกอะไรเราเลขมวลจะบ่งบอกถึงน้ำหนักของธาตุหรือมวลของธาตุโดยเวลาเราคิดเราจะคิดน้ำหนักของธาตุหรือมวลของธาตุคิดมาจากโปรตอนแล้วก็นิวตรอนที่อยู่ในนิวเคลียสนั่นเองดังนั้นเลขมวลของเราเนี่ยเกิดจากเอาโปรตอนมานะเอามารวมกันกับนิวตรอนค่ะนี่เอา2ตัวนี้รวมกันมันจะกลายเป็นมวลอะตอมหรือเลขมวลของเรานั่นเอง ป้ายเลขมวลของเราค่ะเราหาได้จากเอาโปรตอนมารวมกันกับนิวตรอนนะโอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าครูเอมีเลขมวลซึ่งมันคือโปรตอนกับนิวตรอนแล้วครูเอรู้โปรตอนมาครูเออยากรู้นิวตรอนได้ไหมได้ค่ะเด็กๆจับเลขมวลกับเลขอะตอมมาลบกันได้เลยหนูก็จะรู้จำนวนนิวตรอนเพราะข้างบนมันคือโปรบวกกับนิวข้างล่างมีแค่โปรตอนอย่างเดียวไงก็จับลบกันเลยหนูก็จะได้จำนวนนิวตรอนออกมาไปดูสัญลักษณ์ตัวอย่างของธาตุค่ะตอนนี้มีธาตุแมกนีเซียมค่ะแล้วเขาก็มีเลขข้างล่างค่ะเป็นเลขอะตอมแล้วก็เลขข้างบนเป็นเลขมวลอุ้ยครูเอลืมบอกค่ะ เวลาเราจะดูว่าครูเอบอกว่ามันสลับกันได้ บนล่างมันสลับกันได้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเลขไหนเป็นเลขมวลเลขไหนเป็นเลขอะตอมเลขมวลค่ะจะเป็นเลขที่มีค่ามากสังเกตค่ะเพราะว่ามันเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวด้วยส่วนข้างล่างเลขอะตอมมันมีแค่โปรตอนอย่างเดียวไงดังนั้นเลขอะตอมจะเป็นเลขที่มีค่าน้อย ไปดูต่อค่ะแมกนีเซียมของเราค่ะมี24กับ12แสดงว่า24นี่คือเลขมวลจ้าปึ๊บเลขมวลนะ ส่วนค่ะ 12 นี่คือเลขอะตอมเพราะว่ามีค่าน้อย ซึ่งเลขอะตอมคือจำนวนโปรตอนนั่นเองจำได้เนาะ และโปรตอนเนี่ยเขาเท่ากับอิเล็กอะไรนะอิเล็กตรอนถ้าเขาเป็นกลางทางไฟฟ้า วิธีการสังเกตว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าสังเกตยังไง สังเกตว่ามันไม่มีประจุค่ะ ถ้าไม่มีประจุบวกประจุลบอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าเขาเป็นกลางทางไฟฟ้า โอเค เลขข้างบนเนี่ยเราคือเลขมวลถูกต้องปะเลขมวลมันเกิดจากโปรตอนแล้วก็เอามารวมกันกับนิวตรอนนั่นเองอ่ะทีนี้จากตรงนี้เรามาหาซิโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเขาเท่ากับเท่าไหร่ โปรตอนก็คือเลขอะตอมที่อยู่ข้างล่างค่ะ ดังนั้นเลขอะตอมของเราคือ 12 โปรตอนก็เท่ากับ 12 ในสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนเขาเท่ากัน โปรตอนกับอิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากันเห็นไหม เท่ากันก็คือ 12 เหมือนกัน ส่วนนิวตรอนค่ะ การได้มาซึ่งเลข 12 เนี่ยคือจับเลขมวลกับเลขอะตอมลบกัน หรือเด็กๆจำแบบนี้ก็ได้นะ บนลบล่างนี่บลบลอค่ะ บนลบล่าง หนูเกิดจาก 24 ลบด้วย 12 นั่นเอง หนูก็จะได้คำตอบเป็นนิวตรอนเท่ากับ 12 จ้าตัวต่อไปคาร์บอนค่ะ คาร์บอนเลขข้างล่างน้อยเป็นเลขอะตอม เลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน โปรตอนเป็น 6 ค่ะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันในสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะมันไม่มีประจุ โปรตอนก็เป็น 6 อิเล็กตรอนก็เป็น 6 นิวตรอนล่ะคะจับบนลบล่างได้เลยนี่ ตรงเลข 6 ตรงนี้เกิดจาก 12 ลบด้วย 6 นั่นเองอ่ะต่อไปออกซิเจน เฮ้ย ออกซิเจนสังเกตมันมีประจุค่ะ ประจุลบค่ะ ประจุลบหมายถึงอะไร เด็กๆต้องดูประจุกันนะ ประจุบวกกับประจุลบค่ะ ประจุบวกเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการเสียอิเล็กตรอนไปจำได้ไหม เสียอิเล็กตรอนไปค่ะ ส่วนประจุลบเนี่ยเกิดจากการที่มีการรับอิเล็กตรอนมาอ่ะเดี๋ยวครูเอทวนให้อีกหน่อยนิดนึงนี่ไง ประจุบวกที่เกิดขึ้นเกิดจากการจ่ายหรือเสียอิเล็กตรอนไป ส่วนประจุลบที่เกิดขึ้นเกิดจากการรับอิเล็กตรอนมานั่นเอง แสดงว่าจากตรงนี้ถ้าเขาเป็นประจุลบนี่เห็นไหมเขาเป็นประจุลบ แสดงว่าเขามีการรับอิเล็กตรอนมา รับมาเท่าไหร่มันจะลบเท่านั้นค่ะ ดังนั้นตรงนี้แสดงว่ามีการรับอิเล็กตรอนมาเพิ่มเนาะ รับอิเล็กตรอนมาเพิ่ม 2 อิเล็กตรอนนั่นเอง ทีนี้จากตรงนี้ค่ะ เลขข้างล่างมันน้อยก็ต้องเป็นโปรตอนค่ะ เป็นเลขอะตอมเป็นโปรตอนเท่ากับ 8 ทีนี้นิวตรอนค่ะ หนูจับบนลบล่างได้เลยเนาะ16ลบ8ได้เท่ากับ 8 ค่ะ อิเล็กตรอนค่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยเขาไม่มี 2 ลบค่ะ แสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องเป็น 8 เท่ากัน คือเป็นกลางทางไฟฟ้า แล้วทีเนี้ยมันมี 2 ลบ 2 ลบหมายถึงว่ามีการรับอิเล็กตรอนมา 2 ตัวจาก 8 รับมาอีก 2 บวก 2 ค่ะ ก็เลยกลายเป็น 10 อิเล็กตรอนตรงนี้ก็เลยเป็น 10 นั่นเองโอเคนะ นี่คือสัญลักษณ์ของธาตุแล้วเป็นการบอกว่าจำนวนอนุภาค แต่ละอนุภาคที่อยู่ในอะตอมของเรา มันมีเท่าไหร่นั่นเอง มีทั้งเป็นกลางทางไฟฟ้า และไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองค่ะ
ถามค่ะครูเอให้คำถามว่า อะตอมหนึ่งนะมีทั้งหมด 7 โปรตอน 7 นิวตรอนค่ะ แล้วก็อีกอะตอมหนึ่งค่ะมี 7 โปรตอนแล้วก็ 8 นิวตรอนค่ะ และเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันหรือไม่เพราะเหตุใด คือเขาจะเป็นอะตอมของอะตอมเดียวกันไหม เด็กๆก็ต้องไปดูสมมุติว่าอะตอมแรกนะ มีอะตอมที่ 1 มี 7 โปรตอนแล้วก็ 7 นิวตรอนครูเอไปให้เป็นสีชมพู อะตอมที่ 2 เป็นสีฟ้านะคะ อีกอะตอมหนึ่งค่ะมี 7 โปรตอนแล้วก็ 7 นิวตรอน เด็กๆจำได้ไหมว่าการจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันได้ สิ่งที่จะบ่งบอกว่าเขาเป็นธาตุชนิดเดียวกันไหม ให้เด็กๆดูที่จำนวนโปรตอน เฮ้ย โปรตอนมันเท่ากันปะโปรตอนเท่ากันค่ะ สมมุติว่าครูเอให้ธาตุนี้เป็นธาตุ X ค่ะ X มี 7 โปรตอนแสดงว่าเลขอะตอมมีค่าเท่ากับ 7 ค่ะ แล้วทีนี้ข้างบนเลขมวลเนี่ย เลขมวลเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอน โปรตอนหนูมี 7 นิวตรอนหนูมีอยู่ 7 ค่ะ ดังนั้น 7 บวกกับ 7 เป็น 14 นี่อันนี้คือธาตุ X ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ขอครูเอขอเป็น X เหมือนกันทำไมถึงเป็น X เหมือนกัน เพราะครูเอเห็นแล้วว่าโปรตอนเขาเท่ากัน โปรตอนเขาก็ต้องเป็น 7 เท่ากันค่ะ แต่เลขข้างบนของเขาดูสิ นี่โปรตอนกับนิวตรอนรวมกันมันไม่ได้ 14 แล้ว มันเป็น 15 ค่ะ ขอแค่เลขข้างล่างเท่ากันตรงนี้พอแล้วจ้า เมื่อไหร่เลขข้างล่างเท่ากัน หรือจำนวนโปรตอนมันเท่ากัน ก็ถือว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกัน ดังนั้นตอบเลยว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกันค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าโปรตอนของเขามันเท่ากันนั่นเอง โอเค จากตรงนี้ค่ะครูเอมีธาตุสมมุติให้แล้วให้เด็กๆหาจำนวนโปรตอนนิวตรอนแล้วก็ อิเล็กตรอนให้หน่อยอะตรงนี้ค่ะ ดู A หน่อยนะ A ของเราค่ะ เลขน้อยอยู่ข้างล่าง เลขมากอยู่ข้างบน ดังนั้นเลขข้างล่างเราเรียกว่าเลขมวล ข้างบน ข้างบนเราเรียกว่าเลขมวล ข้างล่างเราเรียกว่าเลขเนาะ เลขอะตอมปึ๊บ เลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน ดังนั้นโปรตอนเป็น 6 จ้า โปรตอนเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะไม่มีประจุบวกประจุลบ โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันจ้า ทีนี้อิเล็กตรอนค่ะ จับบนลบล่างเลย 12 ลบ 6 ค่ะ ตรงนี้เป็น 12 ลบ 6 ได้เท่ากับ 6 นั่นเอง ตัวต่อไปค่ะ เลขเนี้ยอะตอมเนี้ยเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะไม่มีประจุค่ะ เลขข้างล่างคือเลขโปรตอนค่ะ แล้วก็ข้างบนคือเลขมวลค่ะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนแสดงว่าเขาเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหม ก็ต้องเท่ากันค่ะ ทีนี้นิวตรอนจับบนลบข้างล่างค่ะ14 ลบ 6 เหลือ 8 จ้า ต่อไปค่ะ เป็นกลางทางไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ เลขอะตอมเท่ากับโปรตอนก็คือ 8 ค่ะ โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนก็คือ 8 ค่ะ เพราะเขาเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นิวตรอนจับบนลบล่างค่ะ 18 ลบ 8 เหลือ 10 เรียบร้อย ต่อไปค่ะ ตรงนี้เลขข้างล่างคือโปรตอนได้ 9 ค่ะ แล้วมันเป็นกลางทางไฟฟ้าไหมไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ เขามีประจุลบ ประจุลบคือรับอิเล็กตรอนมาอีก 1 คือ 1 ตัวค่ะ จากธรรมดาเขาจะมี 9 ตัวเท่ากันถูกต้องปะรับมาอีก 1 บวก 1 ค่ะ 9 บวก 1 กลายเป็น 10 ค่ะ ต่อไปค่ะ นิวตรอนจับบนลบล่างอย่างเดียวเลย 19 ลบ 9 ได้เท่ากับ 10 นั่นเอง เขาถามว่าธาตุคู่ใดเป็นธาตุชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นธาตุชนิดเดียวกันอะไรต้องเท่ากันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโปรตอนค่ะ โปรตอนต้องเท่ากันถึงจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันได้ นั่นคือ A6 แล้วก็ข้างบนเป็นเลข 12 ค่ะ กับใครคะ กับ A6 ข้างบนเป็นเลข 14 ค่ะ ขอแค่เลขข้างล่างเท่ากันก็เป็นธาตุชนิดเดียวกันแล้วจ้า